สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาตรวจเช็ครถใหม่นะครับ ก่อนส่งมอบลูกค้านะครับว่ามีการทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็นสีเทาน้ำเงินนะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลย ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับมา ดูวิธีการตรวจเช็ค PDI รถใหม่นะครับ หรือว่า ตรวจเช็คนะก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ฮะ ก็คือถอดฝาครอบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น น็อตตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็เปิดไปก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับ ก็จะมี ขั้วบวกกับขั้วลบนะฮะ นี่ฮะตัวนี้นายช่างของเราก็ ทำการต่อแบตเตอรี่แล้วนะครับ ต่อไม่ยากนะครับ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆนะคนไหนที่ แบตเตอรี่อ่อนนะฮะอยากชาร์จแบตเตอรี่เองนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เองก็ ถอดน็อตตรงนี้ตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว WAVE 125นะฮะตัวสีเทาน้ำเงิน ตัวนี้ลูกค้าทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลย ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ตรวจเช็ค PDI ก็จะมีต่อแบตเตอรี่นะครับ ตรวจเช็คลมยางนะฮะตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง แล้วก็เติมน้ำมันนะครับ แล้วก็ตรวจเช็ครอยขีดข่วนให้ลูกค้านะครับ ก็คือ รถใหม่ก่อนจะส่งมอบนี่ต้องไม่มีรอยนะครับผมนะเพื่อความสบายใจของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว WAVE 125นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะฮะตัวนี้ก็ผลิตวันที่ 8 เมษายนนะครับ 2566 นี่ฮะต่อเสร็จแล้วก็ นี่ฮะก็คือใส่ให้ตรงตะเข็บตรงนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นล็อกของมันเลยนะครับ อันนี้นายช่างของเราก็ ใส่แล้วนะครับ นี่ อันนี้คือเข้าล็อกแล้วนะครับ สนิทเลย นี่ ตัวนี้ก็จะมีแค่ น็อตตัวเดียวนะครับ ตรงนี้ ขันน็อตตัวนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คือเปิดตัวนี้ออกมาก็จะเห็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ 125 ปี 2023 นี่แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ ต่อแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับว่าการทำงานของระบบไมล์ดิจิตอลเป็นยังไงนี่ฮะ พอเปิดนะครับไมล์ก็จะตัวนี้ก็จะตีมาถึงนี้แล้วก็จะตีกลับนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเกจ์น้ำมันนะฮะระยะทางแล้วก็ตำแหน่งบอกเกียร์นะตัวนี้เราก็จะเติมน้ำมันให้ลูกค้าอยู่ประมาณ 100 บาทนะครับ ให้ลูกค้าขี่กลับบ้านนะครับ นี่ แล้วก็ตรวจเช็คดูนะครับ แล้วก็เช็คระบบไฟต่างๆนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเตร ตัวนี้ก็จะเป็นไฟสูง นี่ฮะ เวลาเปิดสวิตช์กุญแจนี่ไฟหรี่จะติดเลยนะครับสำหรับ Wave 125นะครับ ไฟหรี่นี่เป็นแบบธรรมดานะครับผมนะ ไฟเลี้ยวนี่เป็นแบบธรรมดานะครับถ้าเป็นตัว110นี่เปิดสวิตช์กุญแจนี่ไฟหน้าจะติดนะครับแต่ว่า125นี่ไม่ติดนะครับต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ เนี่ยสวยงามนะครับสีนี้ขายดีมากนะครับสำหรับสีเทาน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 57,500 บาทนะครับพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับจ่าย 57,500 นี่ พร้อมทุกอย่างเลยนะครับอันนี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่ สนใจนะฮะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามหรือว่าเข้ามาคุยได้นะครับที่ 0921577129 นะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูการต่อแบตเตอรี่แล้วก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับอันนี้ก็เช็คลมยางเช็คอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับรอแต่ใส่น้ำมันแล้วก็ ลองเครื่องนะครับ นี่ฮะตัวใหม่นะครับ สีเขาก็สวยนะครับสีนี้จะขายดีมากนะครับในตัว125ตัวล้อแม็กนะ ก็จะเป็นสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินตัวนี้ นี่ฮะ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันก่อนนะครับผมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะตัวนี้ก็จุน้ำมันได้ประมาณ 5.4 ลิตรนะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะตัวนี้เราเติม น้ำมันเป็นแก๊สโซฮอล์91 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ U-Box นะฮะ ตัวนี้ก็ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับในส่วนของราคาก็ขายตามนี้เลยนะครับ 56,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,000 บาทตัวนี้จ่ายรับรถอยู่ที่ 57,500 บาทนะครับสำหรับ Wave 125 ตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อป ปี 2023 ตัวนี้นะครับนี่ฮะอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 71.4 กิโลต่อลิตรนะเติม 1 ลิตรนี่สามารถขับได้ถึง 71 กิโลนะครับก็ถือว่าประหยัดมากนะครับสำหรับรุ่น 125 ซีซีนะครับ อันนี้เติมน้ำมันแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาลอง test เครื่องดูนะครับ นี่ฮะ อันนี้ test เครื่องนะฮะติดแล้วนะครับเครื่องติดแล้วแล้วก็ เงียบมากนะครับ เครื่อง125ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับเครื่องจะนิ่งนะครับนี่ฮะเงียบกริบเลยนะฮะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์นี่125 ซีซีนะฮะ1ลูกสูบ2วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่50มิลช่วงชักนี่ 63.1 นะครับ นี่ฮะเงียบกริบเลยนะครับคันนี้ลูกค้าก็จะใส่กันลายพร้อมนะครับเดี๋ยวในช่างเราก็จะติดตั้งใส่กันลายให้นะครับ นี่ฮะไฟหน้านี่เป็นแบบ Full LED นะครับแบบ Headlight กลางคืนนี่จะสว่างนะครับสว่างมากนะครับ ส่วนไฟท้ายนี่จะเป็นแบบ Full LED นะครับเนี่ย ตัวนี้จะเป็น Full LED นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นแบบธรรมดานะฮะ เนี่ยรถเพิ่งมานะครับ รถมาวันที่ 8 เมษายนนะครับ 2566 นะครับส่วนวันนี้วันที่ 17 นะฮะลูกค้าทำสัญญาแล้วก็ตรวจเช็คก่อนส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เลยมารีวิวแล้วก็ ดูการต่อแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็อัปเดตราคาให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนก็อยู่ที่ 57,500 บาทนะครับสำหรับ Wave 125 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 ตัวนี้นะ สีเทาน้ำเงินนะขายดีมากเลยนะครับผมนะ เนี่ยถ้าใส่กันลายก็น็อต3ตัวนะฮะก็จะเป็นน็อตตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะ กันลายนี่ของแท้ก็ 162 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแท้เลยนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดียวที่เป็นเบาะสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยก็จะมีสีน้ำเงินตัดสีดำนะ เนื้อสีก็จะเป็นสีเทานะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะ ล้อแม็กลาย5ก้านสีดำด้านนะฮะล้อแม็กหน้าหลังเลยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ลองเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยนะครับ เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับของ Wave 125 เลย สวยงามนะครับ ตัวนี้ Honda เขาก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปีนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตร อันนี้ก็เอาตัวไหนที่ถึงก่อนนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันก็ เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้าไปตรวจเช็คตามระยะทางนะครับ ครั้งแรก 1,000 กิโล พอต่อไปก็ 4,000 แล้วก็ทุกๆ 4,000 กิโลนะครับ ส่วนคันนี้ก็ใส่กันลายเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ สวยงามเลยนะครับ ใส่กันลายไปนี่สวยเลยนะครับผมนะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ เวลาเราใส่ของใส่อะไรไปนะครับ ก็จะโดนกันลายก่อนนะครับ จะไม่โดนเนื้อสีของรถนะครับ นี่สวยงามนะครับ กันลายของแท้ก็จะมีนี่ ไว้แขวนของตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไมค์ก็จะเป็นไมค์แบบดิจิตอลนะครับ ตำแหน่งบอกเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราใส่เกียร์นะก็จะขึ้นเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์วนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ